และนี่ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของ Zen Innovation ค่ะ ที่ได้รับรางวัล เอฟ ไอ อาร์ Telo เก้าสิบเก้า ได้รางวัลเหรียญทองจากงานนวัตกรรมนะคะ ประเทศโปแลนด์ค่ะ ซึ่งทาง Zen Innovation เองเนี่ยนะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทางภาครัฐค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะได้ส่งผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่างานวิจัยดีๆนะคะ ไปประกวดกับทางต่างประเทศค่ะ และแน่นอนค่ะ เราได้รับเหรียญทองมาค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ Telo เก้าสิบเก้า เองเนี่ยนะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปส่งประกวดนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเองนะคะ ก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ และแน่นอนนะคะ ในปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกๆคนเนี่ยให้ความใส่ใจกับสุขภาพนะคะ แล้วก็การดูดีจากภายในออกสู่ภายนอกนะคะ ดังนั้นค่ะ การดูแลเซลล์ของเรานะคะ ให้มีความหนุ่มสาวอยู่นะคะ ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งสำหรับ Telo เก้าสิบเก้า เนี่ยนะคะ ได้มีการนำสมุนไพรนะคะ มาผสมรวมกันกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอฟ ไอ อาร์ ค่ะ ในด้านของสมุนไพรนะคะ เราใช้สมุนไพรที่มีชื่อว่า แอสทากาลัส นะคะ กับเซนเทล่าหรือว่าใบบัวบกเนี่ยแหละค่ะ มาผสมผสานกันนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะ พบว่าเจ้า Telo เก้าสิบเก้า เนี่ยนะคะ ช่วยยืดสายเทโลเมียร์ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวพรรณนะคะ มีความชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากการรับประทานไปเพียง สามสิบ วันเท่านั้นค่ะ และเครื่องมือข้างหลังปิ่นนะคะ ก็เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการทำงานวิจัยจริงๆค่ะ อย่างเครื่องแรกเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องการตรวจการไหลเวียนของหลอดเลือดปลายนิ้วมือค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราใช้ เอฟ ไอ อาร์ Telo เก้าสิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็พบว่าการไหลเวียนของเลือดค่ะ ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะ มีการไหลเวียนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะ ก็เป็นเครื่องที่เอาไว้ตรวจออร่าค่ะ ดูในเรื่องของ Mind and Body Energy นะคะ ดูพลังงานคลื่นของร่างกายเรานะคะ หลังจากที่เราได้รับประทานตัว เอฟ ไอ อาร์ Telo เก้าสิบเก้า เข้าไปค่ะ ก็พบว่าในเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจของเรานะคะ มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และเครื่องที่สามนี้นะคะ เป็นการวัดสภาพผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้น และ melanin content ค่ะ ซึ่งปรากฏว่าทั้งสามอย่างนี้นะคะ ให้ผลดีขึ้นนะคะ ภายใน สามสิบ วันค่ะ ซึ่งจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนตั้งแต่ สิบห้า วันแรกของการได้รับประทาน เอฟ ไอ อาร์ Telo เก้าสิบเก้า ค่ะ นอกเหนือจากความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนำชื่อเสียงระดับชาติมาสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ยังเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้กับผู้ประกอบการค่ะ ถ้าท่านต้องการมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ได้รับรางวัลระดับโลกนะคะ มีงานวิจัยที่ทำในคนไทยจริงๆนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าสินค้าพวกนี้นะคะ ก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าใครสนใจนะคะ อยากผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัย และได้รับรางวัลระดับโลกค่ะ อย่าลืมติดต่อทาง Zen Innovation ได้นะคะ มาทางช่องทางเหล่านี้ได้เลยค่ะ